สวัสดีนักเรียนชั้นป.6 ทั้ง 3 ห้องนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ อาจารย์ขอแนะนำตัวก่อนละกันนะครับ อาจารย์ชื่ออาจารย์ Jettapol Ampanmanee นะครับ หรือ ที่นักเรียนรู้จักกันในนามว่าอาจารย์เจมส์นะครับ อาจารย์ขออนุญาตไม่ใส่แมสนะ เพราะว่าอาจารย์อยู่ในห้องคนเดียว ไม่เป็นไรเนาะ โอเคครับ เป็นไงกันบ้างเอ่ยนักเรียนหยุดกันยาวๆเลยเนี่ยปิดเทอม แล้วแถม ยังเปิดเทอมไม่ได้อีกต้องมานั่งเรียนออนไลน์กันอีกประมาณ 2 อาทิตย์ อาทิตย์ที่ 3 เนี่ยวันที่ 14 อาจจะได้เจอกันนะครับ แต่ก็ต้องทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ต้องอยู่กับคำสั่งของจังหวัดนะครับ ว่าเขาจะอนุญาตให้เรามาเรียนกันหรือเปล่า ถึงมาเรียนได้ก็อาจจะต้องมาเรียนกันแบบ ครึ่งห้องก็คือสลับเลขคู่เลขคี่ เหมือนตอนที่เราเรียนมาในเทอมที่แล้วใช่ไหมครับ ช่วงนี้นะครับก็ ขอให้นักเรียนนะครับ ช่วยกันรักษาสุขภาพตัวเองนะครับ ลด การเสี่ยงที่จะเจอผู้คนนะครับ ต้องดูแลตัวเองดีๆนะครับ ถ้าสมมติว่าเกิด มีนักเรียนคนใดคนหนึ่งเนี่ยติดโควิดขึ้นมาในโรงเรียนเนี่ยแย่เลย เราต้องเรียนออนไลน์กันทั้งเทอมเลย เราจะไม่เจอหน้ากันจริงๆเลยนะ ซึ่ง อาจารย์มองแล้วมันลำบากมากๆเลยนะสำหรับการที่เราเรียนกันแบบ ไม่เห็นตัวเนี่ย เหมือนอาจารย์ต้องมานั่งอัดคลิปสอน ให้พวกเราเนี่ย วิชาอาจารย์เนี่ยต้องอัดคลิปใช่ไหมไม่ได้สอนสดเหมือนวิชาหลักๆเนาะ เนี่ยอาจารย์ก็เหมือนว่านั่งพูดอยู่คนเดียวทั้งห้อง โดยที่มีเก้าอี้กับโต๊ะ เป็นคนฟัง อาจารย์ก็ไม่ถนัดเลยการพูดคนเดียวแบบนี้รู้สึก แอบเหมือนคน ไม่ค่อยสมประกอบ คนสติไม่ดีนิดนึง โอเค ช่างมัน มาเริ่มกันเลยในส่วนของรายวิชาที่อาจารย์ต้องสอนนะครับ วิชา อะไรใครรู้บ้าง อาจารย์สอนในรายวิชาการงานอาชีพนะครับ เนื้อหาเกี่ยวกับรายวิชาการงานอาชีพนะครับ ก็คือของป.6 เนี่ยจะเป็นวิชาการงานอาชีพ 6 นะครับ รายละเอียดวิชานะครับก็คือ การงานอาชีพ 6 รหัสง16101 ซึ่งนักเรียนจะต้องเรียนกัน คนละ 2 คาบ ต่อสัปดาห์นะครับ 2 คาบต่อสัปดาห์เนี่ยโอ้ จริงๆเราก็ มีเวลาให้เราได้ทำอะไรหลายๆอย่างเยอะเลย <coughs> ในส่วนของเทอมต้นนะครับ นักเรียนจะได้เรียนงานช่างและงานประดิษฐ์นะครับ ซึ่งอาจารย์ผู้สอนก็คืออาจารย์เองอาจารย์เจมส์นะครับ ส่วนภาคปลายเนี่ย นักเรียนจะได้เรียนคหกรรม คหกรรมนักเรียนจะได้เรียนกับอาจารย์เพ็ญพิษหรืออาจารย์สาวของเรา ส่วน อีกครึ่งเทอม นักเรียนก็จะได้เรียน วิชางานเกษตรกับอาจารย์ดาหรืออาจารย์ดิษณีนะครับ ในส่วนของอาจารย์เนี่ยเป็นวิชางานช่างงานประดิษฐ์ใช่ไหมครับ โดยที่อาจารย์จะสอน ในส่วนของงานประดิษฐ์นะครับ อาจารย์จะใช้หลักการกระบวนการการจัดการในงานประดิษฐ์นะครับ ก็คือ เราจะทำงานประดิษฐ์กัน 1 ชิ้น เดี๋ยวอาจารย์จะบอกรายละเอียดทีหลังนะครับ ก็คือการทำงานประดิษฐ์นะครับ ตามขั้นตอนเพื่อให้ได้ผลที่มีคุณภาพนะครับ สวยงามสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเหมาะสมตามกระบวนการการจัดการงานประดิษฐ์นะครับ โดยกระบวนการการจัดการงานประดิษฐ์เนี่ยเราจะแบ่งเป็น 3 ข้อ ก็คือ ข้อ1นะครับ การวางแผนการทำงาน ขั้นแรกเลยที่เราจะทำอะไรก็ตาม เราก็ต้องวางแผนก่อนใช่ไหมครับ ก็คือเหมือนกับการเป็นแนวทางในการทำงานนะครับ อย่างเช่น เราตั้งชื่อผลงานก่อน ข้อ 2 เรากำหนดวัตถุประสงค์ของมันว่าเราจะทำงานนี้เพื่ออะไร รวมถึงสถานที่ ที่เราทำงานงบประมาณที่ใช้นะครับ เราทำอย่างนี้เพื่ออะไร ก็เพื่อให้ได้ผลตามต้องการและการใช้ทรัพยากรอย่างประหยัดและคุ้มค่านะครับ ข้อ 2 นะครับ การปฏิบัติตามแผนการทำงาน ในเมื่อเราวางแผนไว้แล้ว เราวางวัตถุประสงค์ไว้แล้ว เราก็ต้องทำงานตามแผนการทำงานของเรานะครับ ก็ดูเลยว่าอย่างเช่นเราเขียนแผนมาแล้วว่าอาทิตย์นี้ อาทิตย์ที่ 1 ก็คือการคิดหัวข้อเรื่องว่าเราจะทำอะไร นะครับ วัตถุประสงค์ที่เราทำ มีอะไรบ้าง นะครับ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ มีอะไรบ้าง รวมถึงงบประมาณเราตั้งไว้เท่าไหร่ นะครับ เราจะรู้แล้วว่าแผนงานของเราทำไง อาทิตย์ที่2เราวางแผนไว้แล้วปุ๊บ อาทิตย์ที่2 อย่างเช่น อาทิตย์ที่2 ก็คือการร่าง อย่างเช่นเป็นการร่างแบบขึ้นมาว่าเราจะทำอะไร อาทิตย์ที่3 เราอาจจะร่างแบบต่อไปแล้วก็ กำหนดวัสดุอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับ พออาทิตย์ที่4เนี่ย ลงมือทำ เราก็ทำตามแผนของเราไปเลยว่าแผนเราเนี่ยใช้เวลาระยะเวลาเท่าไหร่ อย่างเช่นเราตั้งเป้าไว้5สัปดาห์ 5 สัปดาห์เนี่ยเราต้องเสร็จถึงขั้นตอนนี้ขั้นตอนนี้ นักเรียนก็จะรู้แล้วว่าเรา เสร็จงานตามแผนหรือเปล่านะครับ พอถึงขั้นสุดท้ายนะครับ ข้อที่3นะครับก็คือการประเมินผล การประเมินผลนะครับก็คือการตรวจสอบผลงานของเรานะครับ โดยที่เรารวบรวมข้อมูลที่ได้นะครับจากการที่เราปฏิบัติงานเนี่ย ตามที่เราวางแผนไว้นะครับ ก็เพื่อ หาข้อบกพร่องหรือจุดบกพร่องที่เรา พลาดไปในการปฏิบัติงานในขั้นตอนต่างๆที่เราวางแผนไว้นะครับ ก็เพื่อใช้เป็นแนวทางในการปรับปรุงแก้ไข นะครับ ในการทำงานครั้งต่อไปนะครับ จากที่อาจารย์กล่าวมาข้างต้นเนี่ยเดี๋ยว อาจารย์อาทิตย์หน้าละกันเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะครับเดี๋ยวอาจารย์จะปล่อยคลิปอีกคลิปหนึ่ง จะบอกถึงว่าอาจารย์จะให้นักเรียน ใช้ วัสดุอุปกรณ์อะไร แต่แน่ๆแหละอาจารย์จะให้นักเรียน ทำงานประดิษฐ์1ชิ้นนะครับ โดยที่ กำหนดคร่าวๆว่าอาจจะเป็นของใช้ ของเล่นหรือของตกแต่งก็ได้แต่วัสดุหลักเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะบอกให้ในอาทิตย์หน้านะครับ ว่าเราจะใช้วัสดุอะไรกันซึ่ง เป็นวัสดุที่หาไม่ยาก นะครับอาจจะเป็นวัสดุเหลือใช้บางอย่างที่หาได้ในท้องถิ่น นะครับ โอเค ก็อาทิตย์นี้นะครับอาจารย์ก็จะบอกคร่าวๆถึงวิชาอาจารย์นะครับว่า แน่ๆแหละ ในเทอมต้นเนี่ย ได้เรียนงานประดิษฐ์แล้วเดี๋ยว ครึ่งแรกเนี่ยเรียนงานประดิษฐ์แล้วเดี๋ยวครึ่งหลังมันจะมีงานช่างอยู่เดี๋ยวอาจารย์จะลองดูอีกทีหนึ่งว่า อาจจะให้เราลอง เป็นช่างตัวน้อย ซ่อม เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์อาจจะ ต้องปรับเปลี่ยนแผนตามความเหมาะสม นะครับโอเคนั้นเดี๋ยววันนี้ พอแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามาเจอกันนะครับว่า รอติดตามเลยว่าอาทิตย์หน้าอาจารย์จะกำหนดวัสดุอะไรแล้วก็ให้เราทำหรือวางแผนโครงงานของเราเนี่ย ยังไงบ้างนะครับโอเคนั้นสำหรับวันนี้เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันครับอาทิตย์หน้า สวัสดีครับ